เราเปิดกันเลยครับหนึ่งร้อยลูกอ่ะโอเค มาเราลองดู หนึ่งร้อยลูกมาปั๊บหู โอเคครับผมสวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมนะครับ MG นะครับไม่เจอกันนานพอสมควรวันนี้เราจะ เริ่มไหม มีคนเรียน <laughs> โอเคครับสวัสดีครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับผมพบกับผม MG นะครับวันนี้แล้วก็อยู่ในเมืองหกสิบสี่บิตนะครับผมวันนี้ผมจะมาเติมกาชาที่นี่นะครับผมเรามาดูกันว่ากาชาที่นี่จะเกลือหรือเปล่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับอันนี้ตอนนี้ EXD ก็อยู่เมืองหกสิบสี่นะครับผมสร้างแก๊งได้สองเดือนละนี่ ส่วนสีดำตอนนี้มีคนจิ้มเราเยอะเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวคนที่วอก่อนมีคน ให้ทุกคนทายอ่ะมา หนูๆคอมเมนต์มาได้เลยมีกี่คนใครตอบถูกรับไปเลยหนึ่งหมื่น ไอ ซี มาสามสองหนึ่ง ปับ สิบคนใครทายถูกทักพี่มาเฟซ ไอ ซี นะครับนี่ทุกคนเขาเรียกว่า mystery box นะครับผมโอ้โหอ่านผิดอ่านถูกก็ไม่เป็นไรนะครับ
หวานใจชวนมาเอา
<laughs> ผมถาม
แฟชั่นแล้วก็ออกปุ๊บหายไปเลยอะแคสปะ
ผมถามมาอีกทีนะครับมา ก็เดี๋ยวเราดูก่อนว่ามันได้อะไรบ้าง โอเคเดี๋ยวเราลองมาเปิดหนึ่งกล่องดูนะครับผมว่าได้อะไรบ้าง โอเคมา ปึ๊บ ได้ใบเบแดงนี่ถือว่าคุ้มไหม ราคาโอ้ดีครับดี ดีไว้ก่อน โอ้ยเติมมันได้เราเติม สามพัน ลูก ได้มา สามพันหกร้อย เราเปิดกันเลยครับหนึ่งร้อยลูกอ่ะโอเค มาเราลองดู หนึ่งร้อยลูกมาปั๊บหู ได้ขาด้วยครับได้แฟชั่นหู ดวงโคตรดีเฮีย เฮีย ดวงโคตรดี ผมเปิดหนึ่งร้อยลูกได้ผมได้สองอันนะครับ โอ้โห ผมบอกเลยนะครับว่ารอบนี้ไม่เติมไม่ได้เลยนะครับรอบนี้ หนึ่งร้อยลูกต่อนะครับโอ้โหรอบนี้ดวงรอบแล้วหมดนะครับ สงสัยยืนตัวนี้ไม่น่าได้อะไรนะครับทุกคน โอเคเราเปลี่ยนที่กัน เราเปิดกันต่อนะครับ ไม่ได้เหมือนเดิมนะทุกคนร้อยหนึ่งไม่น่า ไม่น่า work นะครับอย่างห้าสิบไปห้าสิบมาก็ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะครับจะช้าหน่อยจะช้าหน่อย เหี้ยไวเกินดวงแบบไม่โอ้แฟชั่นมาอีกหนึ่ง ว้าวว้าวแฟชั่นมาอีกหนึ่งนะครับผม ตอนนี้เราต้องขึ้นไปบนบ้านนะ บ้านหลังนี้ก็ได้มาเดือนที่แล้วนะครับทุกคน เราได้อันดับที่สี่นะครับของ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 เซิร์ฟนะ ของเซิร์ฟเลยนะอู้มาอีกแล้วสามสิบมาสอง เฮียเอาดีเฮีย ได้แน่นอนแล้วเว้ยรอบนี้นะ รู้ step แล้วครับผมเปิดได้สามสิบนะครับผมบอกเลยดวงดีมาก สามสิบนะ รอบนี้ กรอรออีกเกลือ ได้แน่นอนทุกคนได้แน่นอน นั่นไง สามสิบมาทุกรอบเลย ดีๆดิ อุ้ย ไม่มาทุกรอบเลย สามร้อยลูกมา ไปม อู้คา สอน อุ้ยสองยิงด้วย คาชาคา มาสองกล่องเจ็ดเปียเอ้ยเฮียกูได้ทีนึง
อ้ามขอแฟชั่นหน่อย
ผมหัก
ฮะโอ้พีเอ็มจี
เออเออ
พี เอ็ม จี ใส่มาเต็มบบเลย
พีเอ็มจีผมเห็นแฟชั่นเต็มตัว
เฮียเฮียเฮียเต็มบบเลยนะเฮีย
โอ้ my god เต็ม
นี่เนาะ
เฮีย
บบเลย
เต็มบบเลยนะ
เต็มบบเลย พี เอ็ม จี
เอาก่อนเลยกูลืม
เอา รุ่นรุ่นใหญ่เขาไม่ถอดแฟชั่นกันเฮีย
โอ้ชิ้นละกี่แสนมาเนี่ย
โอ้ยชิ้นละล้าน
โดนปรับอ่ะนะ
เขาเขาชมพี่ว่าพี่น่ารักอ่ะ
เฮ้ยปิดการมองเห็นมันทำไงอ่ะ
มันจะแฟชั่น
เขาเขาชมพี่เอ็มจีว่าพี่น่ารักอ่ะพี่
อาจจะชมแฟชั่น
อะไรวะ
เนี่ยพี่
พี่ปางบอกน่ารักอ่ะ
ปกติปกติ
พี่ป้าของพี่น่ารัก
กระต่ายกระต่ายยกดับเบิลอ่ะ พี เอ็ม จี
เป็นไซเลนเดอร์
เพียงเราได้ปืนแล้วเรามีก๊อตกูบอกเลย
จริงพี่จริงพี่พูด
อุ้ย
อืม
ถูกเลย
ไอพี่ใครระเบิดประตูบ้านเราอีกเมื่อกี้
มีคนระเบิดประตูบ้านเราอีกแล้ว
ใช่เหรอ
เออเมื่อกี้เลยแอบก่อน
ใช่ครับ
airdrop มาห้านาทีเลย
มันว่างไงวะปล่อยแม่งระเบิดไปใช่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ต้อง
ไม่แต่
แต่เราก็ต้อง
ซ่อมแล้วนะไม่ต้อง
ตอนนี้
เรื่อยๆละ
ซ่อมแล้วนะ
โอเคพี่
ไม่ต้องซ่อมแล้วปล่อยเลย
ไม่เห็นหรอเมื่อกี้มันแจ้งเตือนเลยประตูบ้านระเบิด
พี่ข้างหน้าไหม พี เอ็ม จี
ซีโร่ลิกอยู่ข้างหน้าเต็มสล็อตพี่
รู้ได้ไงวะ
ก็มีก๊อตอยู่แล้วพี่
เจอลาส
สกอตด้วย
นี่เล่นเล่น
เอ๊ะสกอตด้วยอ่ะ
รออะไรไม่ใช่ก๊อตธรรมดาด้วย
เราเล่นฝั่งไหนวะพี่ไม่รู้แก๊งไหนเป็นแก๊งไหน
โอ
ขวาปะข้วาปะ
ยลาด
ลาสขวา
ขวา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 
โอ้โหไอ้เหี้ย
อุ้ยลาดเต็มบบเลยนี่ว่ะ
ฝูงซอมบี้เฮ้ยมึง
เหี้ย เอาเล่นขวาหน่อยละ
มึงลองเก่งๆเนี่ยมึงลองแข็งๆเนี่ยมึงเอาแบบ
มีปืนด้วย
ถามเลย
โซนมาโซนกลางมาโซนกลางมา ปืนปืน ปืนเขาอยู่หลังลึก
สายหนึ่ง
ไอไอดอปไปยังไอดอปไปยังกูเพิ่งมา
เพิ่งมา
ไปยังอ่ะ โอเคไปเพิ่งมา
เอ้า เหี้ยตัวลำตายเลยครับทุกคน แม่ง ปิ้ง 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 เฮ้ยไม่เป็นไรครับทุกคนเรามีถือว่า ปักกิ่งเกิร์ลปักกิ่งบอย